มาถึงบริเวณที่เป็นเลี้ยงกวางนะครับ
ครับ
เป็นเพราะว่าโครงการเลี้ยงกวางเพื่อผลิตเขาอ่อนเพื่อการค้าที่เป็นมีเลี้ยง
ค่ะ
2-3 อย่างเนาะหนึ่งเพื่อดูเล่นสองอันนี้คือเลี้ยงเพื่อการค้า
ค่ะ อืม
เนาะตัวยังบ่ตายเขาสามารถเอาแปะเป็นเงินได้เนาะแถมอย่างนึงก็คือ
ค่ะ
ชำแหละเนื้อส่งภัตตาคารอันนั้นถือว่าทารุณเนาะอันนี้เรายังดูเห็นตัวมันอยู่ทุกวันอยู่
ค่ะ อืม
แล้วเราสามารถได้ผลตอบแทนมาได้เนาะ
ฟาร์มกวางลูซ่าของที่นี่นับเป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาอาชีพในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะซึ่งกวางของที่นี่จะเป็นการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเขาอ่อน ไม่ได้เป็นการทารุณสัตว์นะคะเพราะว่าเขาของกวางจะงอกขึ้นมาเป็นเขาอ่อนทุกๆปีค่ะซึ่งกวางเพศผู้จะเริ่มมีเขาเมื่ออายุ2 ปีเศษค่ะ
จากระบบเกษตรมาเราก็มาสู่ระบบนิเวศละที่เรายืนตรงนี้ก็คือบัจเจที่ทำเล่นไหนเนาะบริเวณด้านหลังนี่คือเป็นแปลงสมุนไพร
อ๋อ
ที่กลุ่มชุมชนกลุ่มไอ้สมใจคนเนี้ยเอามาปลูกรวมกันไว้สายเขา
อยากเห็นของจริงอ่ะพี่ไปดูข้างในไหมคะ
ครับได้ไปดูในแปลงเลยเนาะไปครับ แล้วมาดูอันนี้ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งคนเชียงใหม่เพิ่นฮ้องว่ายาลูกรีบ
ย่าลูกรีบ
ชื่อมันจริงๆก็คือกาสามปีกเรียกได้เหมือนกันอันนี้คือเป็นเมล็ดของมันเนาะมันจะซ่อนอยู่ในนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
จะใช้ส่วนใบส่วนกิ่งอ่อนของมันเนี่ยเนาะต้มอาบแล้วก็ดื่มด้วย
ค่ะ
เพื่อสมมุติว่าครบ9 เดือนปุ๊บถึง8 เดือนครึ่งเนี่ยสามารถคลอดลูกได้ง่าย
คลอดง่าย
ค่ะ
เนาะเอาไปดูอย่างอื่นทำเนาะเอาไปอยู่อย่างอื่นทำเนาะครับ
ไม่ได้มีเฉพาะที่นี่มีอย่างอื่นอีก
สวนสมุนไพรที่ชุมชนบ้านโปงนั้นมีพืชสมุนไพรกว่า100ชนิดเชียวนะคะซึ่งทุกต้นทุกตอล้วนได้รับการอนุรักษ์โดยชาวบ้านทุกคนในชุมชนแห่งนี้ค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้านแล้วสวนสมุนไพรแห่งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้อันล้ำค่าให้กับคนในชุมชนและคนทั่วไปได้เข้ามาศึกษากันอีกด้วยค่ะ
คำว่าลางจืดนะคนสมัยก่อนนะเนาะคนในชุมชนที่ติดป่าอย่างชุมชนบ้านโป่งเลยนะส่วนใหญ่คือมันจะแก้ถอนพิษไข้คือสารพิษมันตกค้างในร่างกายก่อให้ก่อมะเร็งได้ดังนั้นก็คือ
ค่ะ อืม
ช่วยผมใจว่าก็คือต้นลางจืดเนี่ยช่วยได้อย่างดีเลย
ค่ะ
เขาจะต้มกินนะฮะ
อืม
สรรพคุณของมันอยู่ตรงที่ราก
ค่ะ
แล้วก็เถาของมันแล้วก็ใบเนาะเอามาต้มกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ ไล่สารพิษออกจากร่างกายได้ดีเนาะ
อืม ค่ะจริงๆภายในนี้มีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ใช่นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นแต่ว่าเรายังมีในส่วนของการเดินป่าอีกด้วย
เป็นร้อยชนิด
ใช่นะครับ
ซึ่งเรียกว่าได้รางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยนะคะ
ครับนะมันมี
ต้องมีจุดเด่นแน่
ใช่ละก็คือคนเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอย่างไรถึงได้รับรางวัลเนาะ
ๆ ได้ ค่ะ
ครับผม
ไปดู
เมื่อ 30 ปีก่อน บ้านปงเป็นพื้นที่กันดารที่สุดของอำเภอสันทราย ไม่มีเส้นทางให้รถเข้าถึง จนเมื่อมีพระราชกระแสรับสั่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ฟื้นฟูป่าต้นน้ำและแหล่งน้ำในพื้นที่รอบบ้านโป่ง ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านโป่งก็ดำเนินตามแนวพระราชดำริ จนสามารถพลิกแผ่นดินที่เคยกันดารที่สุดในอำเภอสันทราย ให้กลายเป็นแผ่นดินทอง เป็นป่าชุมชนและห้องเรียนธรรมชาติผืนใหญ่ ที่อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่มากที่สุดค่ะ
ตั้งแต่ท่านในหลวงเสด็จมาเมื่อปีสุดท้ายเนี่ยปี38ท่านได้ลงมาดูว่าเอ๊ะการที่เราปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเปิ้นว่าเปิ้นบ่ค่อยหันตัวที่จะต้องไปรื้อหรือไถทิ้งเนี่ยมันต้องไปเผาแล้วก็มันต้องไปตัดทำลายมันต้องอย่างกับมันอ่ะขออย่างเดียวบ่ให้ไฟป่าเข้า
ค่ะ อืม
4-5 ปีเนี่ยลูกไม้จะขึ้นเต็มเป็นป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ในป่าของเขาเนาะสังเกตด้านหลังนะมันจะมีเปิ้นฮ้องว่าสุขาภิบาลของป่าอันนี้เปิ้นฮ้องว่าปลวกใหญ่ปลวกใหญ่เนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปลวกที่อยู่บนอากาศเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าปลวกลมมันจะกินใบไม้เป็นอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ไม้ที่ล้มมาเนี่ยมันกินมาแล้วก็กลายเป็นดินสังเกตนะฮะ
อืม ค่ะบางคนอาจจะคิดว่าปลวกมีโทษต่อบ้านเรือนของเราจริงๆแล้วเขามีคุณต่อระบบนิเวศบ้านเราด้วย
ใช่ละ ประโยช น์ระบบนิเวศบ้านเฮาเนาะ
นะคะ ค่ะ
ปลวกเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศอย่างมากค่ะ และเหตุที่ได้ชื่อว่าสุขาภิบาลป่า ก็เนื่องมาจากการทำหน้าที่ย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้ และส่วนต่างๆของพืชที่หักร่วง ล้มตายทับถมกันอยู่ในป่า ให้กลายสภาพเป็นฮิวมัสในดิน ซึ่งเป็นกระบวนการหมุนเวียนธาตุอาหารจากพืชไปสู่ดินทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลให้พันธุ์พืชในป่าธรรมชาติเจริญเติบโตสมบูรณ์ตามไปด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นทั้งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของป่า แล้วก็เรื่องราวของภาษาถิ่น รวมทั้งการต่อยอดทางความคิดในการอนุรักษ์ป่าด้วยนะคะต้องขอบคุณคุณพี่สมใจมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราทั้งสองคนค่ะ
ใช่ละ ครับครับครับ ครับครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าค่ะเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักกันค่ะ